วันนี้ส้มจะมาสาธิตนะคะ วิธีการใช้ที่ปัดน้ำฝนทั้ง Ranger แล้วก็ Everest เลยนะคะ เป็นที่ปัดน้ำฝนออโต้นะคะ จริงๆแล้วจะแอบบอกว่าก่อนหน้านี้ใช้ไม่เป็นนะ ถ้าใครใช้ไม่เป็นเหมือนกัน มาดูคลิปนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ก้านปัดน้ำฝนนะคะออโต้อัตโนมัติจะอยู่ด้านซ้ายของพวงมาลัยค่ะ วิธีการใช้งานง่ายๆเลย ถ้าเราต้องการปัดครั้งเดียวนะคะ เรากดลงค่ะ นี่ ตัวหน้าปัดนะคะ ตัวก้านปัดน้ำฝนก็จะปัด1ครั้งนะคะทำให้ดูอีกครั้งนะ นี่ อันนี้ปัดแบบครั้งเดียว แต่ถ้าเราต้องการที่จะตั้งปัดน้ำฝนออโต้เราดันขึ้นไป1ครั้ง เขาก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็จะหน่วงตามความเร็วนะคะ โดยที่เราสามารถจะตั้งเซตค่าได้ ถ้ามองฝั่งนี้นะคะ มันก็จะเป็นขีดอยู่นะ นี่ค่ะ ถ้ามองฝั่งนี้มันก็จะเป็นขีดๆนะคะ เหมือนหยดน้ำฝนแบบนี้ เราก็ปรับได้เลยนะคะ อยากให้หน่วง เร็วหรือว่าหน่วงช้านะคะ นานๆปัดครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยนะ ก็จะเป็นแบบนี้อ่ะแล้วถ้าเราอยากจะปรับเองล่ะ แบบปัดเองแบบไม่ต้องออโต้ล่ะนะคะ ในกรณีถ้าปัดเองนะคะ ไม่ต้องออโต้พี่ดันขึ้นไปอีกครั้งหนึ่ง นี่มันก็จะปัดแบบนี้ ปริมาณน้ำฝนก็กลางๆนะคะ ไม่ได้ตกมากมองเห็นทางได้นะ แต่ถ้าฝนลงหนักๆเลยหนาๆเลยนะคะ ดันขึ้นไปบนสุดเลยค่ะ ที่ปัดน้ำฝนก็จะปัดเร็วแบบนี้นะคะ แล้วถ้าฉีด ปัดน้ำฝนข้างหน้าทำอย่างไรนะคะ พี่ก็ดึงเข้าหาตัวค่ะ นี่ก็จะเป็นการฉีดปัดน้ำฝนนะคะ แล้วด้านหลังล่ะ ด้านหลังทำอย่างไร ด้านหลังนะคะ ใช้วิธีการดันออกก็จะเป็นการฉีดน้ำฝนพร้อมปัดแบบนี้เลยนะคะ จะมีก้านที่ปัดน้ำฝนนะคะ เวลาปัดด้านหลังค่ะ เราใช้ก้านตัวนี้ดันขึ้นแบบนี้ก็จะเป็นการปัดน้ำฝนด้านหลังนั่นเองนะคะ นี่แหละค่ะ วิธีการใช้ที่ปัดน้ำฝนง่าย ๆนะคะ ซึ่งรู้สึกว่า เราไม่รู้เพราะปุ่มมันเยอะมากนะคะ ลองไปใช้กันดูค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สาระดีๆนะคะ ที่การใช้งานรถแบบนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ